ละครสั้นเรื่อง ลูซี่หายไปในวันที่ฝนตก ไปรับชมกันเลยค่ะ เย้ ลูซี่ ทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยเล่นกับพวกเราเลยนะ นั่นสิ ทำไมช่วงนี้เหม่อลอยเก่งจังเลย เหมียว เพราะว่าอาจจะไปทำหมันก็ได้ มันอาจจะแบบเกี่ยวข้องกันก็ได้นะพี่ ก็น่าจะประมาณนั้นแหละ ลูซี่เธอเป็นอะไรอะ่ะ นั่นสิ เหมือนจะซึมซึมหรือว่าหรือว่าลูซี่เป็นซึมเศร้านะ ไม่รู้เราก็เล่นกับเขาบ่อยนะ แต่ทำไมเขาถึงซึมจ้ะ ล่ะ ไม่รู้สิ สงสัยลูซี่น่าจะอยากอยู่คนเดียว เราออกไป เล่นน้ำฝนกันไหมอะ ไม่เอาหรอก ฝนตกขนาดนี้ใครจะกล้าออกไปอ่ะ นั่นสิ ไปเล่นแท็บเล็ตดีกว่า ไปไปไป นี่เด็กๆ เดี๋ยวแม่ขอออกไป ล้างรถก่อนนะ เพราะว่าเมื่อวานแม่เอารถไปลุยฝนมา แล้ววันนี้ก็โดนฝนอีก ฉันต้องล้างรถละ โอ๊ย ฝน ฝนตกหนักมากอะ ฤดูอะไรกันแน่เนี่ย โอ๊ย ไปล้างรถก่อนละกันนะ ค่อยๆคิด โอ้ถนนเปียกมากลื่นเลย แม่ออกไปแล้วอะ อืม นั่นสิแม่ออกไปเร็วจังเลย เหมียว เบื่อจังเลยอะเหมียว นุชไม่เล่นกับเราเลยอะเหมียว ออกไปที่อื่นดีกว่าน่าจะสนุกกว่านี้ เหมียวเบื่อจังเลยอะเหมียว ไม่มีใครเล่นกับลูซี่เลยอะไม่มีใครรักลูซี่แล้วอะ ได้ข่าวว่าจะซื้อแมวใหม่ด้วยนี่ จะลืมลูซี่แล้วอะ ลูซี่ไม่อยู่บ้านแล้วบ้านเนี้ย เสียใจ ไม่มีใครรักแมวเก่าก็แบบนี้แหละ ไปสู้แมวใหม่ได้ยังไงอ่ะ อุ้ย คิดแล้วก็เศร้า ไปไหนดีนะ โอ้ยฝนหนาวจังเลยน่ะ เฮ้ย เพิ่งเคยขึ้นถนนครั้งแรก โอ้ยเสียใจอ่ะ ไปไหนดีนะ ที่โมเดลกับแม็กเกอร์และแม่ไม่สามารถเห็นได้ หนีออกจากบ้านดีกว่า มานอนพักที่นี่น่าจะดีนะ อยู่ไกลจากบ้านนิดหน่อย แต่น่าจะได้แหละ อืม โอ้ย หนาวจัง เออไม่มีใครยักแล้วอ่ะ เราอยู่มาตั้งหลายปีแล้ว จะไปสู้แมวใหม่ได้ไงนะ นี่โมเดลดูนี่สิคลิปนี้ตลกมากเลยอะ <laughs> นั่นสิ อืม เธอให้อาหารเช้าลูซี่ยัง ไม่รู้อ่ะ ฉันลืมไปแล้ว โอ้ย เดี๋ยวเขาก็น้อยใจหรอก ช่วงนี้ยิ่งเป็นซึมเบ้าอยู่ เดี๋ยววันนี้ตอนเย็นได้ไปรับแมวใหม่แล้ว เราจะตั้งชื่อแมวใหม่ว่าอะไรดี ชื่อว่าชานมไหม ได้นะ ชื่อน่ารักจัง <laughs> แมวตัวใหม่เป็นแมวสีขาวนะ เดี๋ยวเขาจะส่งมาแล้วแหละ อืม แล้วลูซี่ล่ะหายไปไหนเนี่ย ลูซี่ สงสัยน่าจะไปออกไปนอนข้างนอกสินะ ออกไปนอนตรงทุ่งหญ้า แถวๆบ้านเรา ไม่ต้องห่วงหรอก ออกไปตรงหลังบ้านแน่ แต่นี้มันก็ฝนตกนะ ลูซี่กลัวน้ำไม่ใช่หรอ เออ นั่นสิ แล้วลูซี่หายไปไหน เดี๋ยวเราไปดูตรงห้องนอนก่อน เพราะว่าเราทิ้งลูซี่ไว้ตรงห้องนอน อ้าว ลูซี่หายไปไหนน่ะ นั่นสิ ลูซี่หายไปไหน เดี๋ยวฉันขอไปดูตรงห้องน้ำก่อนนะ ลูซี่อยู่ในนี้ไหม ลูซี่ อยู่ไหนเนี่ย ลูซี่ เธอไปไหนเนี่ย ห้องน้ำก็ไม่น่าจะมีอยู่แล้ว ห้องสุดท้ายแล้วนะ ไม่มีจริงเหรอเนี่ย ในลิ้นชักหรือเปล่า ไม่เห็นมีเลย โอ้ย ลูซี่ อยู่ในตู้เย็นเหรอ ไม่มีอ่ะ หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ โมเดลเรามาดูรอบๆบ้านไหม โอเค ไปกันเถอะ ไปไปไป ลูซี่ สงสัยน่าจะน้อยใจที่มีแมวใหม่สินะ โอ้ย ลูซี่ อยู่ไหนเนี่ย ลูซี่ อุ๊ยทำไงดีอะ ไม่รู้อะ ลูซี่ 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 ลูซี่เธอหายไปไหนเนี่ย โอ๊ย กลับมาโดนแม่ด่าแน่เลยอะ ลูซี่ตั้งหลายหมื่นอะ ทำไงดีแล้วเราก็รักลูซี่มากอะ สงสงสัยน่าจะออกไปข้างนอกแล้วล่ะ อุ๊ยทำไงดีเนี่ย ไม่รู้อ่ะต้องตามหารอบเมืองอ่ะ ตอนนี้มันก็ฝนตกด้วย อืมจริงด้วยเป็นห่วงลูซี่จัง อืมนั่นสิ เดี๋ยวเราไปแถวแถวนี้ก่อนแล้วกันนะ โอ้ยฝนก็ตกไม่หยุดเลยเนี่ย พี่ลองไปร้านคาเฟ่ก่อนเคฟคาเฟ่ เชอรี่แคทอะเป็นคาเฟ่แมวอะ อืมไปถามพี่พี่น้ำหวานก่อน ว่าเจอลูซี่ไหม โอ้ย ลูซี่ฉันขอโทษนะ เหมือนกัน เอ้า ไปไหนแล้วอะไม่มีคนเลย ไม่มีคนเลยเธอ ทำไงดีอะ ไม่รู้ เราจะหมดหนทางแล้วนะ ถ้าลูซี่เป็นอะไรขึ้นมาโดนหมากัดจะเป็นยังไงเนี่ย คิดแล้วก็สงสาร โอ้ยยังไม่กล้า ไปถามป้าเคทที่ไหม ไปสิแต่ป้าเขาจะรู้เหรอเห็นเขาเดินอยู่ทั้งวันน่ะน่าจะรู้แหละ อืม ป้าครับว่าไงจ๊ะ ว่าไงจ๊ะ ป้าหยุดเดินก่อนได้ไหมครับ อ่ะมีอะไรก็ว่ามาจ้ะป้าจะออกกำลังกาย คือเห็นแมวผมไหมครับ ลูซี่น่ะเหรอใช่ครับ อืมไม่เห็นนะ แต่เห็นแมวดำๆเดินออกมาจากบ้านของหนูแล้วก็เดินไปทางสนามเด็กเล่นนะจ๊ะ โอ้ขอบคุณมากครับ จ้า yes จะเจอแล้ว อยู่ตรงนี้น่ากลัวไปที่อื่นดีกว่า ไม่ น่ากลัว โอ้ยเปียกเปียกเปียกไปหมดแล้ว เออทำไงดีเนี่ย อะ มา มามาหมาเหรอ ว่องว่อง ว่องว่อง ดันโบใช่ไหม ว่องว่อง ว่องว่อง ผมหาบ้านผมไม่เจอ โบก็หนีออกจากบ้านเหมือนกันเหรอ ใช่ ฉันหาบ้านไม่เจอเลย เธอก็หนีออกมาจากบ้านเหมือนกันเหรอ ใช่ใช่ ฉันน้อยใจนะ ฉันก็น้อยใจสิ เพราะว่า พ่อของฉันน่ะ ไม่สนใจฉัน สนแต่งานน่ะ พ่อฉันเป็นตำรวจน่ะ สนแต่งงานไม่สนใจฉันเลย ฉันเลยหนีออกมาจากบ้าน แล้วฉันก็เดินมาที่เนี่ย ฉันไม่รู้ว่าที่ไหนอ่ะ ฉันก็เหมือนกันน่ะ เอ้ย หนาวไปหมดเลยว่าไหม ใช่ใช่ฉันกลัวมากเลยอ่ะ เหมียว เหมียว เฮ้ยพี่เหมือนหนูได้ยินเสียง เหมียว หงหง เหมือนเสียงหมากับแมวอ่ะ ใช่เหรอ เดี๋ยวเราไปแจ้งตำรวจไว้ก่อนไหม เผื่อตำรวจจะหาเจอก่อนอะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราตามหาด้วย โอเค โอเคค่ะ หวังว่าจะเจอนะ หวังว่าจะไม่โดนหมาที่ไหนกัดนะเฮ้ย คิดแล้วก็เศร้า คุณตำรวจคะ ว่าไงจ๊ะ มีอะไรเนี่ย คือพวกหนูอะค่ะทำแมวหาย แมวที่เป็นตัว อ๋อ ลูซี่ใช่ไหม ใช่ค่ะ เขาหายไปตั้งแต่เจ็ดโมงแล้ว ตอนนี้แปดโมงหนูตามหาทั้งวันแล้วค่ะ ยังไม่เจอเลย โอเค เดี๋ยวจะส่งหน่วยตามหาให้นะจ๊ะ ไปรอข้างในก่อน ค่ะ พี่ว่าน่าจะเจอแน่นอนค่ะ โอ้ย มันเพิ่งไปกินข้าวมาเอง อ้าว มีอะไรอีกเด็กๆ คือเด็กๆเขาทำแมวหายอ่ะ อ้าวเหรอ ลูซี่ใช่ไหม ใช่ใช่ โอเค หายไปตั้งแต่กี่โมงล่ะ เจ็ดโมงครึ่งค่ะ เจ็ดโมง โอเค เห็นเดินไปทางไหนไหม ไปทางสนามเด็กเล่นค่ะ โอเค เดี๋ยวพี่ไปหาให้ พี่ไปละ บาย พี่ว่าต้องเจอแน่นอน เพราะว่าถิ่นในพี่คุม สนามเด็กเล่นงั้นเหรอ ที่นี่สินะ เดี๋ยวดูก่อนว่าไปไหน ว้า สนุกจังเลย อุ้ย ไม่ใช่ เราต้องไปตามหา อยู่ในนี้หรือเปล่านะ อยู่ในนี้หรือเปล่า ไม่มี ไม่มีสินะ แล้วตรงนี้ล่ะ ไม่มี อันนี้อะไรนะ ผู้คนมันคืออะไรครับ ใครรู้ช่วยบอกด้วยนะ วิ วิอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย โบ มาทำอะไรตรงนี้ลูก ห้องห้องผมอ่ะน้อยใจพ่อนะ ผม โอ๊ยนี่ไงมาอยู่ด้วยกันเลย โอ๊ยพ่อ ถ้าสมมติหายไปนานกว่านี้พ่อคงไม่ได้เจอหนูแน่ อยู่ด้วยกันสินะ ลูซี่ไม่ ไม่โดนกัดใช่ไหม หยา ไม่โดนใช่ปะลูซี่ไม่โดนกัดครับ โอเค ดีแล้วล่ะ อุ๊ยอะไรอ่ะ มาแล้วครับเจอแล้วเจอทั้งของผมและของน้องเลยนี่ ไม่รู้ไปอยู่ไหนมาเหมือนกันครับ เจอแล้วเหรอคะ อุ๊ยลูซี่ ไปไหนมาเนี่ย เหมียว โอ๊ยพี่ตามหาแทบแย่ นึกว่าพี่จะไม่สนใจหนูแล้ว โอ๊ยพี่ขอโทษละกันนะที่ไม่ได้สนใจหนู เห็นช่วงนี้หนูไม่คุยไง ขอโทษค่ะ ไม่ต้องขอโทษหรอก โอ๊ยโล่งใจละ ขอบคุณนะคะ อืมไม่เป็นไร กลับบ้านเถอะ ลูซี่เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวฉันจะให้อาหารนะ อร่อยเลยเป็น เป็นแมวเลียเธอน่าจะชอบสิ เปียกเปียก <laughs> เป็นไงกันบ้างเพื่อนๆชอบกันไหมเอ่ยถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะคะก่อนที่เราจะจากกันไป Wawa ขอบอกว่าตอนนี้นะคะมีคน ทำคลิปเหมือน Wawa คนนึงนะซึ่งทำให้เราอะไม่พอใจมากๆเลยทุกคน เราโกรธมาก คนนั้นที่มาเห็นคลิปนี้นะคะขออนุญาตนะคะ หยุดทำคลิปตามเราได้แล้วค่ะเราดูรู้เลยนะคะว่าเขาทำคลิปตามเรา ทำอะไรท่าทางเหมือนกันหมด ขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะคะน่าจะรู้ตัวดีเนาะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ